ช่วงนี้ฝนโปรยปลายลงมาหลายพื้นที่นั้นพร้อมที่จะทำการเกษตรแล้วนะครับแต่ว่าปัญหาหลักในบ้านเราก็คือเรื่องของต้นทุนที่เกิดจากปุ๋ยเพราะว่าตอนนี้ยังพึ่งพาปุ๋ยเคมีที่มีราคาสูงกันมากอยู่มีวิธีการใช้ปุ๋ยที่ผสมกันเองตามความต้องการของดินที่เรียกว่าปุ๋ยสั่งตัดซึ่งเกษตรกรจะเสียค่าใช้จ่ายเพียงไร่ละ2 บาท 20 สตางค์และสามารถช่วยลดต้นทุนปุ๋ยเคมีในนาข้าวได้ถึงไร่ละ500 บาทต่อรอบการผลิตหรือประมาณ 10,000 ล้านบาทสำหรับการทำนาในภาคกลางนะครับแต่ที่ผ่านมานั้นวิธีการนี้กลับไม่ได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานราชการมากเท่าที่ควร
เวลาไม่ถึง 30 นาที ชุดตรวจสอบดินอย่างง่าย ก็สามารถวิเคราะห์ปริมาณธาตุอาหารในตัวอย่างดิน ที่ให้เกษตรกรได้รู้ว่าจะต้องเพิ่มธาตุอะไรลงไปในดินให้พอดีกับความต้องการ ที่ช่วยลดต้นทุนและช่วยเพิ่มผลผลิต ทีมวิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำโดยศาสตราจารย์ทัศนีอัตนันท์ใช้เวลา 12 ปี พัฒนาชุดทดสอบดินอย่างง่าย และการใช้ปุ๋ยสั่งตัด ที่จะช่วยแนะนำเกษตรกรให้ใส่ปุ๋ยเคมีอย่างมีประสิทธิภาพ ตรงกับชนิดดินธาตุอาหารในดิน สอดคล้องกับชนิดพืชและสภาพอากาศ แทนการใส่ปุ๋ยตามสูตรสำเร็จรูป หรือใส่ตามความเชื่อเดิมที่ว่า ยิ่งใส่มากผลผลิตยิ่งมาก การวิเคราะห์ดินเริ่มจากเกษตรกรที่จะต้องรู้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นดินชุดใดใน 200 ชุด เพื่อทราบคุณสมบัติของดินเบื้องต้น ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินมีข้อมูลชุดดินอยู่แล้ว แต่ไม่ได้เผยแพร่ จากนั้นจึงมีการเก็บตัวอย่างดินในพื้นที่เพื่อนำมาวิเคราะห์
ผมไม่คิดว่าเราจะไปฝึกให้เกษตรกรทุกคนเนี่ยวิเคราะห์ดิน นะครับในแต่ละหมู่บ้านเนี่ย อาจจะฝึกสักคนหนึ่งหรือสองคน แต่เกษตรกรจำเป็นจะต้องเรียนรู้วิธีเก็บตัวอย่างดินให้ถูกต้อง นะครับ25 ไร่เนี่ยให้เราเดินเก็บ ประมาณ15 จุดนะครับเดินสลับควันปลาไปให้ทั่วแปลง15 จุด
ตัวอย่างดินที่ได้นำมาสกัดธาตุอาหารและหยดสารวิเคราะห์ดิน ซึ่งเทียบสีได้ไม่ยาก และนำไปเปรียบเทียบในตารางปริมาณปุ๋ยที่ดินต้องการ จากนั้นเกษตรกรก็สามารถซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเองได้ แม้บางพื้นที่เช่นกลุ่มเกษตรกรทำนาห้วยขมิ้นอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ได้นำไปใช้และทำให้ผลผลิตข้าวดี มีต้นทุนปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชลดลงมาก แต่วิธีการนี้ก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายเท่าที่ควร เพราะขาดการส่งเสริมจากกระทรวงเกษตร ซึ่งช่วยเหลือเกษตรกรในแบบสั่งให้ทำบอกให้จำสอนให้เชื่อมาโดยตลอด
สิ่งที่เขาขาดหายไปเนี่ย คือความคิดเรื่องพึ่งตนเองเนี่ยเกษตรกรหายไปผมว่าเกือบหมดแล้วนะ ผมคิดว่าวันนี้ต้องเร่งฟื้นความคิดที่จะพึ่งตนเองของชาวบ้าน นะครับแล้วต้องให้ชาวบ้านเนี่ยเริ่มรู้สึกตัวสักทีว่าจากนี้ไป เขาจะทำอะไรโดยที่ไม่ใช้ข้อมูลและความรู้ไม่ได้แล้ว นะครับมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งเสริมพลังเรื่องนี้ขึ้นมา
งานวิจัยชิ้นนี้ได้ถูกนำไปฝึกปฏิบัติในกลุ่มประเทศแอฟริกา เช่นเซเนกัล โมซัมบิก แองโกลา ไนจีเรีย รวมไปถึงเพื่อนบ้านของไทยอย่างลาว ที่ใช้ได้ผลจริง สำหรับไทยแล้วอาจารย์ประทีปเห็นว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ควรส่งเสริมให้มีการใช้ เพื่อรับมือกับราคาปุ๋ยเคมีที่ยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่อง พิมพิมลปัญญานะไทย PBS รายงาน